ฉันชื่อทวายจ้ะ ทวายนามสกุลพันเขียน บ้านก็อยู่ หมู่1เลขที่บ้านก็33ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนอำเภอบ้านไร่ อ๋อการกินการนอนไม่เครียดไม่อะไร การกินอาหารก็ กินน้ำพริกผักต้มอย่างจะกินเลียงก็ชอบเลียงผักบุ้ง ยอดฟักทอง แล้วก็ฟักทอง ผักกระเจี๊ยบ บวบแล้วก็มะเขือก็ปลูกเองอะผลไม้กินแอปเปิ้ลกับส้มส้มเปลือกบางเราเนี่ยกล้วยก็มีกล้วยอะตามหลักเดี๋ยวนี้กินข้าวกับกล้วยแหละชอบกินนี่เนี่ยมะพร้าวอ่อนนี่
มะพร้าวอ่อนนี่ปลูกเองหรือว่าซื้อมา
เนี่ยลูกชายปลูกเป็นแถวเลย กินมะพร้าวอ่อนของลูกชาย ทุกวันเลยเพราะว่าเดี๋ยวโน้นต้นนี้แก่ต้นนั้นออกได้อีกแล้ว เขามีผัดเปลี่ยนกันอย่างนี้ก็ผลไม้ก็หน้าน้อยหนาก็ทานน้อยหนาจ้ะ อ๋อออกกำลังกายนี่ก็ แจ้งขึ้นก็ แกว่งแขน แล้วก็วิ่งแล้วก็ทำท่า เหยียดทางโน้นเหยียดทางนี้ให้เส้นสายที่ตึงๆไปอะ บางทีตื่นเช้ามาบางทีนิ้วเราไปไม่ถึงเท้า ทีนี้เราก็ยืดนะขึ้นนะขึ้น แล้วก็เขาก็ไปได้ แล้วพอเราออกเดินขึ้นก็จะรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวต้องทำทุกวัน
ทำทุกวันเลย
จ้ะ
นานไหมคะทำครั้งหนึ่ง
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะพอสมควร บางทีเหงื่อไม่ออกเราก็วิ่งเหยาะๆเหยาะๆรอบๆบ้านเนี่ย วิ่งเบาๆจ้ะที่ว่าเดิมก็ไปรอบแรกก็ยังจะตื้อๆอยู่พอสองรอบสามรอบก็คล่องแล้ว เหมือนว่า แข้งขาเส้นสายเราก็ดูกระเดี่ยวเนี่ยจะนั่นไปหมดแหละคล่องไปหมดแหละที่ว่าเดิมจะฝืดนะอย่างก็ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลย <laughs> พอไปขึ้นก็คล่องขึ้น น่ารู้สึกดีไงครั้งแรกที่ทำอ่ะบางทีก็ กะลาเป็นรูๆแล้วเนี่ย เราใส่ไปนั้นแล้วก็มีสาย แล้วก็ไปยืนบนนั้นให้กลางใจเท้าแล้วเนี่ยนะแต่นี่ก็ เส้นมันจะหย่อนดีอะนะถ้าตึงขึ้นมาใช้เหยียบกะลามะพร้าวเราเนี่ย ผัดจะทำบางทียืนบางทีเมื่อก่อนนี่ยืนได้นะ นั่นแหะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องเอาใช้มือจับกกเสาซะแล้ว ออกกำลังกาย วันหนึ่ง ไม่เกินครึ่งชั่วโมง อ๋อ ตอนเช้าจะกินน้ำร้อนก่อนนะ ก็ถึงจะมาดื่มน้ำเย็น กินข้าวนะ ตามหลักจะทำอย่างนั้น โอ้กินมาวันหนึ่งก็หลายนะ บางทีขวดใหญ่กอกไว้บางทีไม่พอนะ2 ขวด
ใหญ่
ขวดไอ้พวกน้ำส้มขวดใหญ่ๆเหล่านี้2 ทุ่ม
อืมแล้วตื่นประมาณกี่โมง
ตื่นนี่พอตื่นมากดโทรศัพท์ดูนี่ ตี 4เวลาก่อนนอนก็ใช้แปรงเวลาทานข้าวอิ่มก็ใช้ไม้ เป็นอยู่ความดันสูงนี่ก็เพิ่งมาเป็นนะเมื่อก่อนไม่เป็นอะไรเลยไม่เคยเจ็บเคยอะไรกับเขา ไม่น่านะมีแต่จะล่าเริงจะคิดไปอยู่วัดอย่างเดียว
โอ้ เยี่ยมเลย
ก็ลูกเต้าเขามีกินมีอยู่เขามีความสุข แม่ก็สุขไปด้วยแล้วลูกเขาก็ไม่ปล่อยให้ขาดเนื้อขาดตัวเงินทองเขาก็ส่งสม่ำเสมอถึงไม่คิดไม่เครียดอะไร
เคยคิดทำร้ายตัวเอง
ไม่คิดเลย
ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไรนะคะ
เพราะต้องสู้ไงไม่คิดอะไรเลย ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวอะไรจะเกิดก็เกิด แต่หมอสั่งให้ทำอะไรไปให้ฉีดไปทำทุกอย่าง
ฉีดวัคซีนยังคะ
2 เข็มแล้วจ้ะ ก็ไปไหนเขาก็บอกให้ติดแมส แล้วก็ที่จะไปชุมชนนี่ถ้าเราไม่นั่นเลยก็ไม่สำคัญจริงๆก็ไม่ต้องไป
เมื่อก่อนนี้งานชุมชนนี่ที่ป้าไปส่วนใหญ่จะเป็นงานอะไรคะที่ช่วยเหลือเขา
โอ้ก็ยังกับ เขาตายเขาทำบุญขึ้นวันใหม่ หรือเขาจะบวชหน้าบวชอะไรเขามีงานอะไรไปจ้ะ
ไป
จ้ะ
แต่ถ้าไปปุ๊บ
ไปช่วยเขา
ไปช่วยเขา
จ้ะไปช่วยเขาแล้วถึงเราเขาก็ได้มาของเรามั่ง
อืม
เอาแรงกันจ้ะ
ไปทำบุญนี่ไปทำบ่อยไหมคะ
บ่อยจ้ะ
อ๋อ
อ๋ออย่างก็ถ้าเราไปทำบุญนี่ถ้าเขาจะทำบุญเราก็ทำกับเขานะถ้าเขาทำข้าวทำของอะไรเราก็ไปช่วยเขา ทำทั้งแรงทำทั้งตัง
โอเคป้า
นะ
แล้วมีชมรมผู้สูงอายุไหมคะที่นี่
โอ้เมื่อก่อนนี่มีจ้ะตอนนี้ก็ยังว่างกันเนี่ย
เออ
เมื่อก่อนจะไปไหนไป
ไปร่วมไปทำอะไรคะกับชมรมเนี่ย
ไปร้องรำทำเพลงกับเขา
เดี๋ยวลองยืนไหมคะยืนก่อนยืนขาเดียวอย่างนี้ ยืนก่อนยืนยืน
ตรงตัวยืนตรงตัว
ตรงๆก่อน
ใจลึกๆกางแขน
อ๋อเยี่ยมเลย อ่า โอ
สุดยอด้ ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆค่ะ โอ้เยี่ยมเลย
โอเค แสดงว่าไปลำบ่อย
ลำไหมคะ
เมื่อก่อนนี้ลำแ
แต่เรา
อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลง
ต่เดี๋ยว
ลำมาก
เอาเพลงมาค่ะ
นี้ไม่ได้ลำแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลำแล้ว
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียว